อธิบดีครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขออนุญาตถามถึงประเด็นใหญ่เลยนะฮะว่ามารับตำแหน่งเหมือนมารับเผือกร้อนเลยนะครับและมีแต่เรื่องดังๆมีแต่เรื่องอันนี้ขออนุญาตนะฮะมีแต่เรื่องเฉาๆที่คนเนี่ยติดตามให้ความสนใจเยอะต้องถามท่านก่อนเลยว่าหนักใจไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ไม่ไม่หนักใจอะครับ แต่มองว่าเป็นเผือกร้อนเนี่ย
ครับ
แต่ในข้อเท็จจริงแล้วก็ผมเองก็โตมาจากที่นี่นะครับ
อ่าใช่ครับ
ก็ต้องถือว่าเราเรากลับมาดูแลบ้านของเราครับ
อืม อ๋อกลับกลับมาดูแลบ้านนี่เท่าที่ได้มาทำงานสักวันหนึ่งเนี่ยวันสองวันเนี่ยนะครับได้คุยกับทีมทาง DSI แล้วหรือยังฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างจะไปยังไงต่อดีทิศทางหลังจากนี้ฮะ
ครับ ก็หลังจากเมื่อวานตอนเที่ยงนะครับ ก็ได้รับคำสั่งนะครับ จากท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ประสานนะครับ มายังกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อพูดคุยกับ พี่ๆน้องๆข้างในครับ
อืม
แล้วก็อดีต พี่ๆที่เกษียณไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็มีการพูดคุยกัน
ครับ
ว่าเราจะ ทำอย่างไรนะครับ ให้สังคม เข้าใจการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรให้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ประชาชนได้รับข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนนะครับ เพื่อจะได้
อืม
เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาครับ
ครับครับอันนี้อันนี้ผมด้วยถามด้วยความเคารพนะเราถามภาพใหญ่ก็แล้วกันว่าเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับ DSI ณวันนี้ถือว่าหนักสุดหรือว่าวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นมากที่สุดเลยหรือเปล่าฮะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นวิกฤตศรัทธา จะว่าหนักสุดก็ว่าได้ แต่ว่าในอดีตก็ก็เคยมี
ครับ
นะครับที่เรา
อืมอืม
ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่า DSI เราทำคดีพิเศษแล้วก็เป็นคดีสำคัญ
ครับ
ที่ได้รับความสนใจ ยกตัวอย่างคดีความมั่นคงนะครับ ที่เรามีการประเทศเรามีความไม่สามัคคีกันเนี่ย
อืม
DSI ก็เข้าไปมีส่วนร่วม ตอนนั้นเราก็ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับแต่ก็จะแตกต่างจากกรณีนี้นะฮะ
ฮะ
กรณีนี้เนี่ยเกิดจาก ประเด็นที่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยไปถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดซะเอง
ครับ
นะครับ มันก็จะมีมันก็จะมีความเขาเรียกว่า เสียหายกับภาพลักษณ์องค์กรเราเรามาก มากเป็นประวัติการณ์ครับ
ครับครับครับอ่ะทีนี้ผมขออนุญาตเจาะไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับอธิบดีฮะอย่างเช่นอ่าเรื่องแรกนะครับ
ครับยินดีครับ
ที่เราประเดิมเลยว่าให้ DSI ห้านายนะครับที่ไปเกี่ยวโยงกับเคสปล้นทรัพย์ตบทรัพย์เนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็จะยุบหน่วยชุดปฏิบัติการด้านการข่าวกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าชปขอันนี้สั่งวันนี้แล้วยุบไปเลยเหรอฮะ
ใช่ครับวันนี้ได้ดำเนินการยุบ ชุดปฏิบัติการนี้โดยยกเลิกคำสั่ง ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เออ แล้ว แล้ว แล้วท่านได้ไปสอบถามกับทีมไหมฮะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ท่านอธิบดีคนเก่าเพิ่งจะเซ็นตั้งมาเมื่อช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนเองนะฮะ คือ คือทำงานได้ไม่เท่าไหร่ยุบแล้วเหรอฮะ
ก็ด้วยด้วย เหตุผลนะครับที่ปรากฏ เป็นข่าวนะครับว่ามันมีความชัดเจนนะครับว่าทางเจ้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเจ้าที่เรามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องแต่เท็จจริงอย่างไรนะครับก็รอกระบวนการเขาพิสูจน์ในศาลแต่ว่าในชั้นต้นเนี่ยเราก็มองถึงความ
อืม ครับ
จำเป็นนะครับที่จะมีชุด ในคำสั่งนี้อยู่อีกหรือไม่นะครับก็พิจารณาแล้วครับว่าเรามีกำลังพลในส่วนอื่นๆแล้วก็มีกองสำนักที่รับผิดชอบเป็นหลักอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจ
ครับ ครับ
ยกเลิกคำสั่งนี้ไปแล้วครับ
ครับ ครับ หลาย หลายคนก็เห็นด้วยกับการยุบทีมเฉพาะกิจชุดนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางท่านนะฮะ เขาก็บอกแบบนี้ว่าจริงๆ DSI เนี่ยก็รับผิดชอบคดีพิเศษอยู่แล้ว ตั้งชุดที่พิเศษขึ้นมาอีกแบบนี้โทษที่จะได้รับเนี่ยสำหรับ ห้า นายสมมุติถ้าผิดจริงเนี่ยโทษมันจะต้องรุนแรงกว่าคนอื่นหรือเปล่าฮะ
อย่างนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับตามข้อกฎหมายเจ้าหน้าที่เรากระทำผิดซะเองเนี่ย
ครับ
ลักษณะการถูกลงโทษเนี่ยเราถูกเพิ่มโทษอยู่แล้วครับ ต่างจากประชาชนที่กระทำผิดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ครับ ครับ แล้วในทีม DSI ตอนนี้เนี่ยยังมีทีมเฉพาะกิจหน่วยไหนอะไรยังไงที่งอกขึ้นมาหรือคิดว่าต้องไปยุบอะไรเพิ่มเติมจัดสรรกันใหม่อีกไหมฮะ
คือณขณะนี้นะครับพรุ่งนี้เองเนี่ยก็ผมได้นัดหมาย ผู้บริหารนะครับตั้งแต่รองอธิบดี
ครับ
ตรงไปนะครับจนถึงผอ.ส่วนเนี่ย
อืม
ประชุมแล้วก็พูดคุยนะครับมอบนโยบายใหม่ทั้งหมดนะครับ อะไรที่ไม่มีความจำเป็นเนี่ยครับก็จะพิจารณายกเลิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความรอบคอบนะครับที่จะไม่ไปกระทบกับงานสำคัญในคดีสำคัญสำคัญที่เรายังได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบอยู่ครับ
ครับ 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 เอ่อ ทีมเฉพาะกิจที่ยุบไปเนี่ยนะครับ มี ห้า คนที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะ แต่ว่าทราบว่าทั้งทีมเนี่ยมี แปด คน อีก สาม คนที่เหลือเราได้เรียกมาพูดคุยหรือยังครับ
ครับ
ว่าเออมีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นอะไรหรือเปล่า
ก็เมื่อเมื่อเราทำการยุบคำยุบ คำสั่งนี้แล้วนะครับชุดปฏิบัติการนี้ก็จะต้องถูก
ครับ
ส่งกลับนะครับไปยังต้นสังกัดก็คือกองสำนักที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ
ครับ
ณขณะนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อืม ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อดำเนินการทางวินัยนะครับถ้าหากพบว่า
อืม
น้องๆนะครับทั้งสามคนที่ที่อยู่ในชุดบริการเนี่ยถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเราก็จะดำเนินการเพิ่ม
ครับ
แต่ในชั้นต้นนะครับเราก็ยังให้ความเป็นธรรมนะครับในการตรวจสอบความถูกต้องในส่วนตรงนี้แล้วก็พบว่าน้องๆเหล่านี้เนี่ยในวันเวลาดังกล่าวเนี่ยเขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่อยู่ที่อื่นนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเคสดังกล่าว
อา อืม อ๋อ
นะครับแต่เราก็ต้องมีการสืบสวนทางลึกต่อไปอีกครับ
ครับ เออ ๆ คือ คือมันมีประเด็นหนึ่งอะครับท่านที่มี เอ่อ มีรายงานว่ามี หนึ่งในห้า คนที่พูดขึ้นมาว่าจะไม่ยอมตายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็แปลว่าใน DSI เนี่ยอาจจะมีคนที่ทำในลักษณะแบบนี้อีกหรือเปล่าครับท่าน
ก็เป็นข่าวสารที่ปรากฏนะครับแต่นะนะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยก็ต้องฟังทางพนักงานสอบสวนนะครับว่าเขารวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
และปรากฏชัดเจนอย่างไรแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับกับทางท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านก็กำชับสั่งการมาทางผมโดยตรงนะครับว่าให้ ให้ แสดงความชัดเจนนะครับแล้วก็เปิดบ้านนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนกับทางพนักงานสอบสวนหากเขาต้องการ
อืม ครับ
สอบปากคำประเด็นใดบุคคลใดนะครับเจ้าที่ ดี เอส ไอ คนใดเนี่ยก็ให้ให้ทางผมเนี่ยสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
อ๋อ อ่ะ เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับคุณชูวิทย์นะ คุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่ DSI แล้วก็ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง รวมถึงทหารหนึ่งนายที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย แล้วก็ไปเรียกรับผลประโยชน์ เรียกรับเงินเนี่ยนะครับ เกิดจากความโลภที่ไปเห็นเงินตรงหน้า แต่ว่าไม่ได้วางแผนมาก่อน อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่า ท่านรักษาการอธิบดีพอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเขาวางแผนกันไปตั้งแต่ต้นฮะ
คือคือในเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากพนักงานสอบสวนเขาดำเนินการทางคดีอยู่นะครับทางผมเองเนี่ยมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้ข้อมูลที่ทางพนักงานสอบสวนเขาร้องขอ
ครับ อา
ก็ต้องต้องยกเครดิตให้ทางทางพนักงานสอบสวนเขานะครับทางผมเองเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ไปก้าวล่วง
ครับ ครับ
นะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานว่าอะไรเป็นอย่างไร
อา
นะครับ
ครับ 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 แล้วอีกหนึ่งท่านนะฮะ ก็คือ โอ้โห ที่ตกเป็นข่าวเป็นคราว ก็คือหน้าห้องของท่านอธิบดีท่านเก่าเนี่ย ตกลงตอนนี้เนี่ยคือท่านจะโดนอะไรไหมฮะ
ครับ
หรือว่ามี มีอะไรเพิ่มเติมหรือยังในวันนี้
ก็ เมื่อวานนะครับทาง ทางบุคคลที่ที่ถูก พาดพิงเนี่ยนะครับก็ได้ไปให้ข้อมูลกับทางคณะพนักงานสอบสวนแล้ว นะครับแต่ก็ต้องดูให้เวลาทางพนักงานสอบสวนเขาได้รวบรวมแล้วก็ประกาศ
ครับ
แถลงการณ์มาอีกทีนึงครับว่าจะดำเนินการอย่างไร
อืม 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 อ่ะ เพราะฉะนั้น ณ ขณะนี้เนี่ยต้องมาเหมือนกับ โอ้โห มารีแบรนด์ DSI กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วนอกเหนือจากคดีทุนจีนสีเทาที่
ครับ
เอ่อ หลายคนจับตามองนะครับ มีการเรียกแลกรับผลประโยชน์เนี่ยนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Forex ทรี
ครับ
ดี ครับ อธิบดี เอาล่าสุดเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นข่าวเพราะว่า แดริล ยังที่เป็นสามีของคุณซาร่ากาซิงเกนีแล้วมันก็มีประเด็นตามตามมาต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
Forex ทรี ดี เห็นว่าจะทำให้ กระจ่างแจ้งภายในกุมภาพันธ์ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ครับผมได้ได้ประชุมพนักงานสอบสวนเอ่อเบื้องต้นกับผู้ที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ
ก็ได้ขีดเส้นตายไปแล้วครับว่าภายในเอ่อไม่เกินกลางเดือนกุมภานะครับ เราก็จะเร่งสรุปสำนวนนะครับแล้วก็ทำความเห็น
ครับ
ส่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการครับ
อ๋อตอนพอดีว่าวันนี้มีการไปบุกค้นบ้านของคุณเมย์พรีมายาเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับแล้วคุณเมย์เนี่ยก็มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตอนประมาณสี่โมงเย็นปรากฏมีคนเชื่อมโยงฮะว่าคุณเมย์เนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
ครับ
Forex ทรี ดี หรือเปล่าตรงนี้เราได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมหรือยังฮะ
เอ่อณขณะนี้เนี่ยเราเรากำลังอยู่ในขั้นตอนเรารวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
อืม
ต้องต้องขอเวลานิดนึงครับเดี๋ยวคือในเรื่องในเรื่องตรงนี้
ได้ครับ
ทางพนักงานสอบสวนเราก็ต้องใช้ความรอบคอบ ในการที่เราระบุไปว่าเขาเกี่ยวไม่เกี่ยวมันมันเร็วไปนะครับแล้วก็อาจจะมีผลเสียกับทางคดี
อา
นะครับ
อา อ่าแต่ว่า
ขอให้เราขอให้เรารวบรวมนิดนึงเราจะทำให้รอบคอบที่สุดนะครับ
ได้ครับแต่ว่าคนที่มามอบตัวแล้วหรือว่าจับตัวมาแล้วเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยนะครับจะมีหลักฐานถึงขนาดว่าเอาผิดท้ายที่สุดได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนจับตามองว่าเอาไม่ว่าใครที่ไปมอบตัวหรือว่าโดนจับเนี่ยทุกคนก็พูดคล้ายๆกันคือปฏิเสธแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายหมดเลยท่าน
ครับ มันจะมีพฤติการหลายๆอย่างนะครับที่บ่งชี้ว่าคุณเป็นผู้เสียหายหรือคุณเป็นผู้ร่วมกระทำผิด
ครับ
นะครับแต่อันนี้คือคือพนักงานสอบสวนเราจะมีจะมีเส้นแบ่งแล้วเราก็จะมีพยานหลักฐานที่เข้าองค์ประกอบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ รอผลนิดนึงแต่ผมมั่นใจว่าผมสามารถสั่งฟ้องได้ได้ทุกคนครับแต่ว่าก็ต้องรบกวนอย่างนี้ว่าณขณะนี้เนี่ยยังมีพยานที่เราต้องต้องการ
อืม ครับ
เรียกสอบสวนในอีกประมาณยี่สิบปาก นะครับก็อยากให้เร่งรัดเข้ามาให้การกับทางเราเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับครับเอ่อท่านได้มีการพูดคุยกับเอ่ออดีตอธิบดีท่านเก่าไหมฮะว่าพอสลับตำแหน่งกันเนี่ยได้ถ่ายโอนข้อมูลกันหรือปรึกษาอะไรกันเพิ่มเติมไหมฮะ
มีเพียง ส่งมอบงานครับ
ครับ
ว่าในคดีในภารกิจของกรมสอบสวนที่ท่านระหว่างที่ท่านดูแลรับผิดชอบเนี่ยมีในเรื่องใดบ้างและมีการค้างมีงานสำคัญใดบ้างเนี่ยท่านก็จะทำเรื่องส่งมอบมาที่ผมครับอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม ครับครับครับอ่ะคำถามสุดท้ายครับท้ายที่สุดแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยจับตามองการทำคดีของ DSI อย่างมากเลยนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่า
ครับ
เหมือนคนก็ฝากฝากความหวังไว้ที่ DSI หมดนะฮะคดีไหนที่มันไม่ชอบมาพากลก็อ้าวร้องให้ DSI ช่วยจัดการหน่อยแต่ปรากฏว่า DSI ตอนนี้ก็เจอมรสุมเหลือเกินเนี่ยในฐานะที่ตอนนี้มารักษาราชการเนี่ยท่านจะกู้ภาพลักษณ์ของ DSI ยังไงครับในช่วงท้ายนี้ฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมดีใจนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ใน DSI เนี่ยก็ดีใจที่ ทางสื่อและก็ประชาชนนะครับให้ความสนใจและก็แจ้งข้อมูลเบาะแสว่ามีการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่บุคคลรายใดนะครับที่เกี่ยวข้องกับกับ DSI นะครับแล้วก็เราก็จะทำทุกเรื่องนะครับให้เกิดความจริงให้เกิดความชัดเจน นะครับและในทุกคดีนะครับทางท่านรัฐมนตรีท่านปลัดก็ได้เน้นย้ำว่ายิ่งคดีที่
ครับ
มีผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากๆอย่างเรื่องแชร์เรื่อง Forex เนี่ยนะครับท่านก็กำชับให้ให้เร่งดำเนินการให้โปร่งใสนะครับแล้วก็ใช้ความรวดเร็วนะครับเพื่อประชาชนจะได้หวังพึ่งแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ครับ
ครับ ครับผมครับอ่ะเดี๋ยวคงต้องให้เวลาท่านสุริยาทำงานก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งมารับตำแหน่งได้แค่วันสองวันเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าโอกาสหน้าในอนาคตมีความคืบหน้าทางคดีไม่ว่าจะคดีไหนก็แล้วแต่เนี่ยขอเรียนเชิญมาอัปเดตกับทาง The Standard Now นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะครับรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับหลายเรื่องหลายประเด็นครับยังไม่จบแน่นอนและเดี๋ยวเราคงต้องตามกันต่อนะครับ The Standard Now ของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่พยายามจะเกาะติดในทุกๆเรื่องที่ดูแล้วมันไม่ชอบมาพากลในสังคมไทยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราไว้แล้วกันนะครับจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์เด็ดๆแบบนี้นะครับ